โอเค อ่ะ อันนี้ น่าจะเป็นรากหลัก นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel ใบกลมนะครับ วันนี้เป็นภาคต่อของคราวที่แล้วนะครับ ที่เราทำการเรียกรากของปีต้นอัลโบไว้นะครับ เนื่องจากคราวที่แล้วผมจะตัดยอด สองใบ แต่ว่ามันมีรากน้อยมาก ตัดไปอกมันจะค่อนข้างจะใช้เวลา แล้วก็เสี่ยงที่เขาจะทิ้งใบนะครับ ก็เลยมีการเรียกรากไว้ก่อน โดยใช้ตุ้มตรงนี้นะครับ แล้วก็ ใช้ยาเร่งรากที่เคยบอกไว้ว่ามันดีมากนะครับ อันนี้ก็เป็นผลเอามาให้ดูนะครับ หลังจากที่เรียกรากไว้ประมาณ สอง สัปดาห์ เดี๋ยวเรามาดูผลกัน เดี๋ยววันนี้ผมจะตัดยอดเลย เพราะได้แล้วอ่ะ เดี๋ยวผมใช้กล้องเล็กอีกทีหนึ่ง อันนี้เห็นไหมเอ่ย รากเขาแบบ เต็มถุงแล้ว ค่อนข้างที่จะเต็มถุงเลย เออเขาไม่ออกมาฝั่งนี้เนาะอ๋อมีนี่หว่า มี เห็นไหมครับ รากเขาเดินดีมาจนถึงตรงนี้เลย เห็นไหมครับ รากขาวๆสุขภาพดีมากเลย เห็นไหม แล้วตรงนี้ก็มีเนาะ รากใหญ่ด้วย อันนี้น่าจะเป็นรากตัวหลักเลย สีน้ำตาลแล้ว แสดงว่ารากตัวนี้แก่แล้วนะครับ สีขาวๆหมายความว่าเป็นรากที่เพิ่งออกมา มันจะมีขนๆเยอะ เขาถือว่าเป็นรากสุขภาพที่ดีเลย อย่างนี้นะ อืม อ่ะ แต่ให้สังเกตตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ ทายาเร่งรากไปแล้ว ถ้ามันไม่มีความชื้นนะครับ เช่นตรงนี้เห็นไหมครับ ยาเร่งรากเหลือ ผมเลยเอามาทาตรงข้อตรงนี้ สองข้อ เป็นรอยยาเร่งรากอยู่ แต่ผมไม่ได้เอาสแฟกนัมมอสมาประกบไว้เห็นไหม รากเขาก็ไม่ออกนะครับ อืม มันออกเฉพาะตรงที่เราต้องการเร่งราก ที่เราต้องก็คือต้องใช้ความชื้นด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาตัดยอดกันเลย แล้วผมจะแกะรากให้ดูนะครับ ว่ามันดีขนาดไหน เดี๋ยวผมจะตัดตรงที่ผมตัดเตือนเขาไว้นะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นเพราะการตัดเตือนช่วยด้วยนะครับ เขาก็เลยมีการสร้างรากออกมาค่อนข้างเยอะ นะครับ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งด้วย บวกกันสองอย่าง ทั้งการตัดเตือนแล้วก็ บวกกับการเร่งรากก็เลยออกมาได้ดีนะครับ อืม เราเอาไอ้ตัวแท็บที่กั้นไม่ให้มันเชื่อมออกก่อน จากนั้นก็ หามีดคมๆนะครับ โอเค โอเคครับ เราได้ยอดแล้ว เดี๋ยว เอาต้นแม่เก็บไว้ก่อน ได้มาสามใบ เพราะระหว่างที่ เรียกรากนะครับ มันมีใบใหม่ออกมาเป็นใบนี้ อันนี้เป็นข้อสังเกตของผมนะครับว่าทำไมการตัดเตือนมันเป็นการที่ ช่วยให้ต้นไม้เขาออกรากได้ดีขึ้น แล้วก็ ทำให้เขาแตกยอดใหม่นะครับ อันนี้ผมให้ดูก่อน อันนี้ มันเป็นใบล่างสุดนะครับ เป็นใบล่างสุด ถ้าเราสังเกตให้ดีใบนี้คือฉีกแล้ว ก็เรียกได้ว่ามันเป็นฟอร์มแบบเป็นฟอร์มตัวสุดท้ายของตัวมอนสเตอร่าแล้วนะครับ ที่มันฉีก ถ้าเกิดจะมีให้ชัดกว่านี้อีกก็คือต้องฉีกแบบเต็มๆเลย แต่นี้ยังฉีกไม่ครบนะครับ แต่ก็ถือว่าค่อนข้างเต็มแล้ว พอเราทำการเริ่มที่จะตัดเตือนนะครับ เรามาดูใบที่สอง พอใบที่สองเห็นเห็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ เห็นไหม กลายเป็นว่ามันกลับไปเหมือนจะฉีกไม่ครบ อ่า เหมือนสารอาหารมันไปเลี้ยงคือมันไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยมองว่ามันเป็นการช่วยเพื่อเป็นการเตือนบอกว่า เนี่ยแหละ ต้นไม้กำลังจะถูกตัดนะ อะไรอย่างนี้ เพราะสารอาหารจะไปถึงยอดไม่เพียงพอแล้ว อืม อันนี้ก็ยิ่งช่วย confirm นะครับ อันนี้เป็นใบล่าสุดที่ออกมาก็จะค่อนข้างเล็กกว่า กว่าใบก่อนหน้านี้ แล้วก็ใบฉีกแค่แค่สองร่องเองนะครับ ก็เลยเป็นการที่บอกว่าต้นไม้เขาจะถูกตัด โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะถุงดูกัน ว่ารากมันเยอะขนาดไหน เดี๋ยวผมใช้มีดกรีดดีกว่าเนาะ จะได้เห็นรากออกมาชัดๆ โอเคครับ ผมพยายามเอาถุงออกมากระเทือนรากน้อยที่สุดจะให้ดูว่ารากเขา สวยขนาดไหน นะ ในเวลาสองสัปดาห์เท่านั้น ปึ๊บ อืม เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นบริเวณที่ป้ายยาลงไป ป้ายยาเร่งรากนะครับ รากมันแบบติดตรงไอ้ส่วนที่มันทะลุไปเลย อืม เอาออกยังไงดี เดี๋ยวต้องกรีดออก อ่ะ ดึงออกได้นี่หว่า อึ๊บ อ่ะ โอเค อ่ะ อันนี้ น่าจะเป็นรากหลัก นะครับ สีน้ำตาลแก่และค่อนข้างใหญ่ ที่เหลือก็ คงเป็นตุ้มที่เขาแบบมุดทะลุมาจนถึงตรงนี้เลย อืม เห็นไหมครับ อย่างนี้ อ่ะ อย่างเงี้ยพร้อมปลูกแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเอาลงปลูก แบบทั่วไปเนาะ อันนี้ถ้าปริมาณรากอย่างนี้ก็แล้วแต่เพื่อนแล้วกันนะครับ ว่าเราจะอบอบหรือว่าไม่อบนะครับ ก็ ถ้าอยาก safe safe ก็เข้าถุงอบไปสัก ผมว่าน่าจะสักสัปดาห์เดียวผมว่าก็น่าจะโอเคแล้ว เข้าถุงอบไปมันก็จะป้องกันการที่เขาจะทิ้งใบนะครับ ถ้าเขาจะทิ้งใบเนี่ยไอใบที่จะไปก่อนก็คือเป็นใบล่างสุดนะครับ เพราะใบมันจะค่อนข้างแก่ที่สุดแล้ว เขาจะทิ้งใบนี้ก่อน อ่า ถ้าเราอยากให้เขาอยู่เลี้ยงครบใบสวยๆอย่างเงี้ย แนะนำว่าเอาเข้าถุงอบไปนะครับ พอรากมันเดินแล้ว วิธีเช็คว่ารากมันเดินแล้วอย่างเงี้ย คือจับต้นแล้วก็โยกโยกดู มันจะขืนมือครับ คือถ้าเกิดรากมันไม่เดิน มันสามารถมัน ถ้ารากมันไม่เดิน ถ้าเราขยับเช่นจะดึงอ่ะ มันเหมือนว่าจะหลุดติดมือมาได้ แต่ถ้าเกิดมันยึดติดกับดินแล้ว แสดงว่ารากเขาเดินดี เราก็เอาออกมาปลูกเลี้ยงได้ตามปกติเลยนะครับ อันนี้ก็เอาไปลงกระถางมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าจบซีรีส์ของการตัดขยายตัว Monstera albo นะครับ ตั้งแต่วิธีล่อราก ตั้งแต่ตัดเตือนนะครับ อันนี้จนถึงเอาลงกระถางแยกได้เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ไม่ยาก อืม ถ้าเพื่อนมีของครบนะครับ จริงๆไม่ต้องใช้ยาของผมอะไรก็ได้ ลองเป็นน้ำยาที่เพื่อนมีอยู่หรือว่าไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ อืม ก็ลองทำดูแล้วก็ลองเปรียบเทียบดูว่า เฮ้ย ของเพื่อนอาจจะมีวิธีที่มันดีกว่านี้ก็ได้ เนื่องจากสถานที่เลี้ยงแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ ความชื้นอุณหภูมิอะไรอย่างเงี้ยมันมีผลต่อต้นไม้ทั้งหมด ก็เอาแนวทางของผมไปประยุกต์เอานะครับว่า เฮ้ย เราเอามาทำอะไรกับต้นไม้ของเราได้หรือเปล่านะครับ โอเค เรียบร้อยสำหรับวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขอจบเท่านี้นะครับ เดี๋ยวลิงก์ตัวที่เกี่ยวข้องกับการตัดเตือนกับน้ำยาเร่งรากวิธีใช้เดี๋ยวผมแปะไว้ตอนท้ายคลิปกับเอาไว้ในตัว description นะครับ ด้านล่างถ้าใครอยากกดไปตามดูว่ามันทำยังไงก็กดได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้เรียบร้อยแล้วครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ